เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ ฉันลุยแล้วนะ กำลัง reload
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ มีศัตรูอยู่ใกล้ๆกำลังโดนยิง
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
เป้าหมายถูกน็อกแล้ว กำลังยิงต่อสู้
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ สังหารศัตรูแล้ว
มี Phoenix Kit ตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลังชาร์จเกราะ
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอกำลัง reload และนั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมดแล้วทำได้ดีมาก compadres เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล 4 กำลังชาร์จเกราะของฉัน
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีเครเบอร์ตรงนี้ ลูกระเบิดหลบเร็ว กำลังขว้างอาร์คสตาร์
กำลังยิงต่อสู้
มาดูกันเถอะว่าเราเจออะไรบ้างทางนี้
พบเป้าหมาย
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
มีคนอยู่ตรงนี้
กำลังถูกยิงใส่ ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
ไอ้อย่างนี้ นี่พวกของเรานะ
กำลังยิง
น้องรู้นั่นนะ
กำลังโดนยิง ฉันกำลังชาร์จเกราะ มีศัตรูทางนี้
มาเถอะคอมพาเดร
พวกเขายิงใส่ฉัน กำลังโยนอาร์คสตาร์
กำลังยิงต่อสู้
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3ฉันโดนโจมตี
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังชาร์จเกราะ
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
ฉันถูกน็อกฉันต้องการความช่วยเหลือกำลัง reload
กำลังว่างหายกัน นี่ไม่ใช่เวลามานอนกลิ้งนะคอมพาเดรฉันกำลังไปหาแล้วกำลังยิงต่อสู้
สังหารศัตรูแล้ว มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล3ทั้งทีมแพ้ให้แก่ฉัน
ฉันถูกน็อกฉันต้องการความช่วย ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3พาเดรลุกขึ้นมาสิมาสิมาสิ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ช่วยด้วย
เราอยู่ในวง
ขอบคุณที่ช่วย Reload
โอ้ดูสิมีคนเต็ดเตร่เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา พี่คาเทมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
อีกทีมกำลังโจมตี มีสมาธิล่ะ พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้ ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
เร็วเข้าเรามีแค่1 นาทีและวง safe zone ก็อยู่ตรงนั้น
กำลัง reload
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังยิง มีอีกทีมโจมตีเรา มีคนอยู่ตรงนี้ มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลังโดนยิง
วางฐานกระโดดแล้วได้เวลาไปแล้ว
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวล3กำลัง reload มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้มืด
อีก10 วิวง safe zone จะหดลง
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3เดี๋ยวก่อน
คำเตือน
ใช่
วง safe zone กำลังขยับ
พวกเขาโอ้ไม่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 มีทีมอยู่
มี care package กำลังส่งมา
Care package เจ๋ง กำลังโดนฉันต้องการความช่วยเหลือ
กำลัง reload กำลังขว้าง Arc Star ลูกระเบิดหลบเร็ว เอา jump drive ออกมาแล้ว เรามาถึง3อันดับแรกสำเร็จแล้วได้เวลากำจัดส่วนที่เหลือ มาเถอะฉันยังต้องการคุณอยู่
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
โอ้ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว
กำลัง reload เอา jump drive ออกมาแล้ว
Ultimate พร้อมแล้ว กำลัง reload
ไปที่นี่กันเถอะ กำลัง reload กำลังโดนยิง กำลังรักษาอยู่
เพื่อการตัดสินใจที่ถูก
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ร้านค้าเปิดแล้วนะทุกคน
ปืน sniper
กำลังโดนยิง
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
กำลังยิงต่อสู้นั่นเป็นคนที่3ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
คำเตือน
เหลืออีกแค่ทีม
วง safe zone กำลังขยับ
เดียว และฉันก็ไม่ต้องการมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้วดีเลยมีเวลาเก็บ item มากขึ้น
มี care package กำลังส่งมา
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
กำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะเดี๋ยวก่อนฉันต้องรักษาตัว
ตุ้ม
กำลังเปิดใช้ jump drive
ประจ
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีศัตรูทางนี้
ฉลาดมากผู้นำสถิติสังหารถูกกำจัดแล้ว
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มี care package ตรงนี้ มาดูกันเถอะว่าเราเจออะไรบ้าง
กำลังถูกยิงใส่ กำลัง reload
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว กำลังโยน jump drive
สังหารได้สวยคอมพาเดร